สวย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 ที่สุด
ありがとうございます
ใช่
เก่งเลย สวัสดีค่ะ เนยค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้เป็นเนยนะคะ วันนี้เนยมาคอสเป็นมิกะในเกมบัวไคค่ะ ก็จะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอดูได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยตอนที่รู้ว่าจะได้มาคอสเพลย์ครั้งแรกคือตื่นเต้นมากแล้วก็รอคอยมากค่ะ เพราะว่าอยากมีโอกาสลองสักครั้งหนึ่งเพราะว่าแบบจะเจอแบบน้องๆที่แบบใกล้ชิดอะไรเงี้ยเห็นน้องๆเขาแบบได้ลองแต่งแล้วเฮ้ยน่ารักจังอะไรเงี้ยค่ะเลยอยากลองบ้างว่าถ้าตัวเองแต่งเราจะออกมาเป็นยังไงค่ะ อย่างแรกเลยค่ะคือน่ารักมากก่อนที่หนูจะมาคอสแต่หนูก็จะเห็นแบบไป search ดูใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยเขาแบบเป็นยังไงแต่ว่าพอดูในรูปคือแบบน่ารักมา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 กน่ารักกว่าหนู <laughs> แต่หนูจะพยายามน่ารักนะคะ นี่ตัวน้องกินตอนตอนกินขนม น้องชอบขนม เขามีความแข็งแกร่งมากซึ่งตัวเกมมาบอกว่าเขาเป็นตัวเกมที่แบบเก่งที่สุดณตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนที่หน้าตาอ่อนโยนแต่ว่ามีความแข็งแกร่งมากค่ะ ความจริงอ่ะชอบทั้งชุดเลยค่ะที่ชอบที่สุดอ่ะจะเป็นส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูแบบดูคุณหนูอะค่ะก็เลยชอบ <laughs> ชอบเลยน่ารักน่ารัก คือพอเดินเข้ามาในห้องเนี้ยเขาจัดเซตที่จะถ่ายมิกะใช่ไหมคะรู้เลยว่าต้องเป็นสิ่งนี้ก็คือการนั่งจิบน้ำชาและกินขนมค่ะสิ่งนี้คือเหมือนที่สุดแล้วคิดว่าแฟนคลับก็น่าจะเห็นตรงกันว่าหนูชอบกินขนมค่ะ
เขาจ้องหนูแบบนี้เลยอืมอย่าทำมา
อย่านะอย่านะ
อย่า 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 อย่านะ
ชอบค่ะแต่ว่าถ้าชอบที่สุดเลยจะเป็นแบบรสช็อกโกแลต
ดึงกับสายใหม่ไหมคะ
หนึ่งสองสาม อีกเจ็ดทีมาเลยมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งสองสาม อืมอันแรกดีสุดโอเค
ชน เขาบอกว่าถ้าในเกมอ่ะเซนเซจะใช้บัตรเขาเรียกอะไรนะคะบัตรผู้ใหญ่ได้แค่ไม่กี่ครั้งใช่ไหมคะก็จะแบบคลี่คลายปัญหาต่างๆได้แต่ว่าหนูรู้สึกว่าถ้าหนูเลือกได้อะหนูอยากมีบัตรผู้ใหญ่เยอะๆ <laughs> ก็คือแบบใช้ได้ไม่จำกัดอะไรอย่างงี้ค่ะ
หรือเป็นอะไรดีกว่า
นี่รูปสวยไหมคะกำลังดูรูปอยู่ค่ะ
รู้สึกว่าตรงนี้แสงมัน พออยากได้โทนม่วงๆอันนี้มันโทนม่วง
เดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นชัดๆเดี๋ยวไปรอดู ต่อไปนะคะเรากำลังจะถ่ายวิดีโอ Live ทู ดี ค่ะ ก็มีมีบทพูดด้วยแต่ว่าหนูต้องมา แต่ว่าเรามีแบบว่าเป็นคนบิวอะ เป็นคนเป็นคนบิวหนู
In three, two, one, and action.
เซนเซ บอกแล้วยังไงคะ ว่าอย่าเชื่อใจหนูนะ <laughs> สงสัยหรือว่า พวกเรา ต้องติดอยู่ที่นี่กันอีกแล้วนะคะ ถึงป่านนี้ล่ะ
And cut. Okay. Okay, stand by. In three, two, one, and action. And say no. Okay, and good. And cut. Okay.
ค่ะใครที่ยังไม่ได้โหลดนะคะก็อยากให้ไปโหลดเกมนะคะ Blue Archive นะคะจะได้มาเจอมิกะในเกมด้วยแล้วมาดูว่าเอ๊ะมิกะในเกมกับมิกะที่นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันไหมนะคะก็ฝากด้วยค่ะ